พ่อ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายพ่อกาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กาคือเก่าไปจะเอ็กตัวละมื้อนี่
กามามื้อนี้ก็ได้3-4ตัวพี่น้องเอ้ย
3-4 ตัวละเป็นได้ราคางัว
ราคางัวก็เริ่มลดลอยถอยลงแล้วเวียดเอาหนีเบิด
บ่ โอ้เบียดเอาเบิดล่ะ
เวียดเอาหนีเบิด
บวชเป็นโฆษกนั่นนี่
บ่โอ้
จังหน่อยขอสิบวชบ่ได้ดอกขึ้นฮอดอีเฮียน
เนาะ ที่หอดอีเพื่อนบวชบ่ได้ดอก
บวชของงัวคนนี่
บ่ มาแล้วพี่น้อง10 ล้อมายัดเอางัวพี่น้อง10 ล้อ เมื่อนี้บ่ได้เอาลูกมาเอาแต่แม่มีแต่แม่มา เพราะว่าตลาดนี้ตลาดบ่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาดอัน หลักเจ็ดพี่น้อง หลักเจ็ด มื้อนี้งัวบ่หลายก็เอาแต่แม่มาลูกบ่ได้เอามา ยัดถึงงัวทั้งควาย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นได้หลายปานใดมื้อนี้ ส่งออกเวียดนามพี่น้อง10 ล้อพี่น้อง มารับซื้อทุกตลาดในเขต พังโคนสว่างว่านอน อากาศ นี่พี่น้องว่าต้องใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ จุได้ เกือบ50 ตัวนี่นี่ เนาะยาว เดี๋ยวเบิ่งมันสิเต็มบ่มื้อนี้ ไปขึ้นไปขึ้นไป ไปเที่ยวเวียดเจิบ สงสัยสิได้ยัดถึงอัน งัวถึงควายรถเดียวกันพี่น้อง เพิ่นยังสิไปแยกอีกต่างหากเพราะว่ามื้อนี้มัน ตลาดบ่ใหญ่เลยซื้อบ่ได้หลายพี่น้อง ซุ่มรถน้อยเขาเจ้าก็แก่ไปส่งอยู่ก็หลายเที่ยวอยู่ กำลังลำเลียงมาพี่น้อง มื้อนี้บ่หลายควายได้บ่หลาย ตลาด บ่ใหญ่ตลาดน้อยๆพี่น้องหลักเจ็ดบ่คือตลาด โคกเจริญ กุดเรือค่ำตลาดใหญ่เพิ่นซื้อได้หลายอยู่ แต่ตลาดมันตลาดบ่ใหญ่ดอนก็ซื้อพี่น้องโอ้บักเถิกดอนใหญ่ ใส่บิ๊กๆเลย ก็ลำเลียง ขึ้นนั่นรถพี่น้อง เพิ่นรับซื้อบ่อั้นนะพี่น้องเด้อผู้ใดมีควายใหญ่ๆควายเถิกใหญ่ๆแล้วมาขาย ให้เวียดนามเพิ่นมาซื้อในตลาดเองเลยพี่น้องห้อยเวียดนามมาเองเลย ห้อยเวียดมาซื้อเองแต่ว่าราคาก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง ราคาเป็นราคาตลาด อันเขาเอามาขายขายได้ก็ขายขายบ่ได้ก็เอาเมื่อพี่น้อง แล้วเพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาด บ่ได้ ผ่านพ่อค้า มาซื้อเองเลยพี่น้องแต่ว่าราคามันก็ ช่วงนี้ราคายังต่ำอยู่พี่น้องมัน งัวควายมันยังหลายอยู่ราคามันก็ยังบ่แพงดอกเพิ่นก็กำลังระบายออกอยู่มีแต่ใส่ใหญ่ๆล้วน สามบ่รุ่นนี่ 30,000 บ่ 30,000 กว่าบ่
เออ สามปลาย
เนาะ สามปลาย ว่าแม่
ซ้ำนี่เขาก็ซื้อ
ซ้ำนี่ก็ซื้อเนาะ ฮอด 20 ไปนี่ บ่ฮอดเนาะ ฟัง 16 17 นี่เนาะ นี่พี่น้อง ควายแม่ก็ซื้อ แม่ซ้ำนี่ก็เอาพี่น้อง เพราะแต่ว่าถ่ายมันเต็มๆ เพราะว่าช่วงนี้ควายมันก็อยากอึดจักหน่อยแล้ว เริ่มอึดแล้วล่ะพี่น้อง ไปขึ้นไป ไปเที่ยวเวียด เคยเห็นเวียดอยู่บ่ แม่ลูกก็เอาเพิ่นว่าพี่น้อง แม่กับลูกก็เอา เพราะแต่ว่าอ้วนเนาะ ลูกมันอ้วนเนาะ แม่ลูกก็เอาพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้หลายมื้อนี้มันตลาดบ่ใหญ่ ตลาดน้อยๆ พี่น้อง ตลาดหลักเจ็ด อันผู้ใดมีอันควายก็เอามาขายได้พี่น้อง มาขายก็ได้ หรือว่าให้พ่อค้าเอามาขายให้ก็ได้ เพิ่นมารับซื้ออยู่ทางตลาดหลักเจ็ดพี่แล้ว ซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขึ้นควายซะก่อน แล้วจังงัวจังตามไปทีหลัง ได้เครื่องรถพอดี ควายได้เครื่องรถ แล้ว
เออ เป็นไงได้กำไร
เออ เพิ่นว่าตัวไหนมันขึ้นง่ายได้กำไรดีว่าซั่น ไป ตัวนี้สิง่ายได้กำไรอยู่ว่าตัวนี้ เต้นยัดขึ้นรถไปยัง เครื่องรถพอดีพี่น้อง แต่ควายนี่
ขึ้นง่ายๆ มันจะได้มีกำไร ขึ้นเร็ว
เออ ขึ้นยากได้หน่อยติ
เนี่ย ขึ้น เอางัวมาแล้วบ่
ไป ไป ขึ้น ขึ้น น้อยๆ ซ้ำขึ้นก็เอาพี่น้อง
โอ้ ข่อยย่องผู้เฒ่าตีกันนะ
ไป ไป ขึ้นไป
ถ้าบ่แม่นพ่อข่อย ข่อยก็บ่เหย้าดอก
พอดีเต็มล็อก ล็อกกลาง ไป ไป